โอ้ยน่ากลัวจังวะ
สวัสดีค่ะมาจากไลฟ์พี่วาเลนไทน์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
มาจากไลฟ์น้องเอลค่ะ ไลฟ์น้องเอล
น้องเอลยังไม่ได้ไลฟ์
ไลฟ์น้องเอลน้องเอลยังไม่ได้ไลฟ์เลย อย่าตีกันละกันละกัน
สวัสดีค่ะวิคนมาดูเยอะมากวิมาดูอะไรมาดูลูกลิงเหรอ
ใช่ไหม ดูเยอะมาก
หกร้อย สวัสดีค่ะไลฟ์แรกของหนู
พูดเลยค่ะ
พูดอะไรดี ลืมตาต่อเนื่องมากใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต่อไปก็คือพี่เอลนะคะแต่ว่าคุยกับหนูก่อนนะคะพี่ชิเน่มาทำอะไร คุยกับหนูคุยอะไรดีคุยวุ่นวายดีไม่วุ่นวายค่ะไม่วุ่นวายหรอก
เฮ้ยไปปั่นบ้าง ฮะ
ใบไฟอยากไปโรงเรียนไหมอยากไปหนูอยากไปมากเลยตอนนี้ใช่
ทำไมถึงอยากไปอ่ะ ทำไมถึงอยากไปไปฟ้า
คือที่แบบว่า น้องคนไหนสวยสุดคนนี้ค่ะเนี่ยคนนี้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 
โอ้โหยังยังไม่ใช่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 
คนนี้
ไม่ใช่
แย่อ่ะ
น่ารักมากขอบคุณค่ะเมื่อกี้อะไร
ฮะ
หนูอ่านมิ้นอยู่
มันกดตรงไหนมาที่เตรียมตัวไลฟ์
แนะนำตัวแคทเฟส ถ้าหนูพูดว่าเออเออถ้าหนูยื่น ถ้าหนูยื่นไม้ให้ให้พูดเออ
อะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามถ้าหนูยื่นไม้ให้ให้ทุกคนพูดว่า ฟ้านะคะ
ฟ้า
ถ้าทุกคนคิดถึงน้ำทะเลก็จะคิดถึงสีนี้
ฟ้า ฟ้า ฟ้าฟ้า ฟ้า สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
มันจะมึนหัว
และถ้าทุกคนมองไปข้างบนก็จะเห็นท้อง
นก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 ท้องนกท้องนก
เห็นก้อนเมฆเห็นก้อนเมฆ เห็นก้อนเมฆ
ถ้าทุกคนมองมาข้างหน้าก็จะเจอฟ้า
ฟ้า
นิชา นิชา นิชา
นิชา
ฮะ
นิชา นิชา
นิชา
นิชา
อืม
ฟ้า นิชา ฟ้า
อาจจะยัง
นิชา
อาจจะยัง
นิชา อุ้ยนี่มุมเดียวกับเอ็มวีเลยอ่ะ
นี่ไงมีคนพิมพ์มาด้วย
มุมเดียวกับคาเซโวเลย โอ้ยเอ้ย
เออสวัสดีค่ะ
ว้า
ตามรอย
ทุกคนเดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์เยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าวันนี้มาแค่ห้านาทีเฉยๆเดี๋ยววันอื่นหนูจะมาสี่สิบแปดชั่วโมง
โอ้โห
ว้าว
ว้าว น่าจะเกินเที่ยงคืน
ทุกคนเห็นคลิปที่ไม่ใช่คลิปสิ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เองที่มันอันนี้ไหมที่มันเป็น
ว้าว อะไรนะ
ทุกคนเห็นเห็นรูปที่หนูแบบว่าอยู่กับพี่ซินดี้กับพี่เพิร์นไหมหนูจะเล่าให้ฟังก็คือวันนั้นใช่ไหมมันต้องมันเขาจะให้แบบว่าตอนที่ไป
อืม
outing อ่ะเขาจะให้แบบว่าสามคนพูดว่าแบบรู้สึกยังไงใช่ไหมแล้วพี่เขาก็เลยเลือกแบบว่าหนูพี่ซินดี้พี่เพิร์นใช่แล้วแบบหนูแบบทุกคนสามคนนี้ก็พูดไม่ค่อยเก่งไงคะหนูก็เลยต้องไปหนูก็เลยไปอยู่กับพี่ซินดี้พี่เพิร์นแล้วแบบก็ตกลงกันว่าเดี๋ยว มานั่งกันติดกันสามคนนะแล้วก็แบ่งผ้าห่มกันพูดคนละคำพี่ซินดี้พูดว่าสนุกพี่เพิร์นพูดว่ามากแล้วหนูพูดว่าค่ะสี่สิบแปดวิ
อืม
ใช่
ว้าว เลิศเลยล่ะ
ใช่ ใช่หนูไม่มีอะไรคุยหนูก็คุยเรื่องนี้เฉยๆ
อืม เลิศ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 
อีกหนึ่งนาทีไปฟ้า
จริงเหรอไม่สามสาม
ไม่สองสองอ๋อเหรอ นับตามใน
อุ้ย
อ๋อ ในไหนอ่ะอ๋อ
ไม่คือแบบ
ไม่ไปฟ้ากดไลค์เป็นนี่ยังกดไลค์ไม่เป็นเลย
ในไลฟ์เหรอ
คือหนูไม่ดื้อ
อันนี้กดไลค์ไม่เป็นเหมือนกัน อันนี้อ่ะ อืม
เดี๋ยวค่ะ
ว้าว
พี่หมิวมากดให้ต่อด้วยนะ
ห
ไปฟ้าตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ เดี๋ยวพี่ถามเองไปฟ้าอยู่มออะไรคะ
นึ่งสองสาม อยู่มจบแล้วค่ะตอนนี้
อ่าฮ่าเลิศเลยล่ะ
ใช่หนูเพิ่งรับปริญญาเมื่อวาน
ว้า
ว้าว
ว เลิศเลยล่ะดีดีดี
เก่งอ่ะพี่ยังไม่รับเลย
ใช่ค่ะ
ยังไม่รับเหมือนกัน
เออ
อะไรอีกถามอีก
ได้เลยค่ะเอ่อ
ปกติ
จะเดบิวต์แล้วรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อืมรุ่น
อันนี้ดีกว่าปกติเล่น Roblox map ไหนคะ
ทุกคนวันนี้หนูจะเล่น Roblox ด้วย คือแบบว่าเมื่อวานหนูเล่น Roblox ได้ map เก้าสิบเก้า วันหนูได้ ยี่สิบสี่ วันแล้วหนูก็ตาย เพราะว่าไม่มีใครเล่นกับหนู
อืม
อืม
ก็เลยไม่มีใครช่วย
อ๋อ
ใช่คือหนูแบบว่าอยากหาตี้
อ๋อ
Roblox มาก
อืม
อืม
ใช่หนูอยากเล่น Roblox
มีคำถามต่อไปค่ะ เอ่อรุ่นสี่ใครนิสัยดีที่สุดคะ
เอาไป
วาเลนไท
หงโยก
ฟ้าไปฟ้าค่ะไปฟ้า
หงโยก น้องหงโยก
น์
ห้ามตอบตัว
น้องหง
ไปฟ้าตอบว่า
เอง
โยก
แม่สิลูก
น้องหงโยกน้องหงโยก
ไปฟ้า
เดี๋ยวไม่เล่น Roblox ด้วยนะปลายฟ้า ปลายฟ้าเดี๋ยวพี่ไม่เล่น Roblox ด้วยนะ
ปกติหนูก็เรียกคนเดียวอะ
โอ้โห
โอ้โห
เมื่อวานก็เข้าแมปตามพี่เถอะ
กล้าที่จะพูด
เมื่อวานก็เข้าตามพี่อะไป
กล้าที่จะพูดมากเลยค่
ทุกคน
ฟ้า
ะ
ค่ะเย็นนี้เราไปเล่น Roblox กัน
ทุกคนในนี้
ใช่
มีคนถามว่าเล่นดนตรีอะไรได้บ้าง
เก้าร้อย เล่น คือความจริงหนูเล่นแบบว่าให้แบบถนัดที่สุด
ไฟฟ้ามีแฟนคลับถามว่า photo set photo set debut กี่ Robux
กี่โล
สี่สิบแปด สี่สิบแปด Robux ค่ะ
เออ
เอ้ยสิบวิทุกคน หนูเย็นนี้หนูจะเล่น Roblox นะ
แล้วเราเราจะแบบไหนเหรอพี่หมีพี่หมีพี่หมี standby เลย standby เลย
ใช่ไหม ดนตรีดนตรีหนูเล่นหนูเล่นกีตาร์ได้ค่ะ แล้วก็ตีกลองแล้วก็เบสอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อย
เฮ้ยห้านาทีแล้ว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 
บายบาย
พี่หมีก็เลยพี่หมีก็เลย
ไปต่อไลฟ์พี่เอลนะคะ